กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยก่อนดูคลิปนะครับ
กลับมาต่อด่านเก้าไปเลย อะไรวะเนี่ยโอเคเอ้ยไม่เลือกตัวได้ด่านนี้อะไรครับเนี่ยเอ้ยโหแล้วแต่ละตัวที่ให้มาเฮ้ยมีตัวใหม่ด้วยเฮ้ยแตงโมแตงโมสีฟ้าแตงโมน้ำแข็งแน่นอนเอาเลย เว้ย โอ้ยใช้สายฟ้าว่ะปิกาจู <laughs> นี่มันต้นปิกาจูยูโอ้แต่ damage เบามาก อุ้ย ตีด้านข้างเลยด้วยนอหนีพี่เต้เวอร์ชันแข็งแตงโมพี่เต้แบบชั้นน้ำแข็งโอ้ ไปไป โอ้โหแรงมาก โอ้ โอ้ ตี slow เลยเหรอ มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร อ่ะ ulti เฮ้ย อ๋อตีไปก้อนเมฆอันนี้ก็ ulti เหมือนเดิมใช่ไหมปอบปอบปอบยิง missile มาตุ่ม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 ตายหมดเฮ้ยโอ้โหแล้วก้อนเมฆแรงจัด แล้วก้อนเมฆแรงจัดไป ไปหน้ามึงไงสัสอุ้ยแต่อุ้ยแต่ตัวนี้นะไอตัวสายฟ้ามันอยู่เยอะมันตีแรงนะพอมันตีแบบดูดิ ตีทั่วแบบโอ้โหแรงอยู่นะ โอ้ยตัวสายฟ้าก็ดีอยู่นะเอาดี จบละ ไม่ทันไปจบละอุ้ยแต่สายฟ้าแรงอยู่นะสายฟ้าอุ้ยไอปิกาจูแรงอุ้ย ทำไมปิกาจูมาใช้เลย ปิกาจู โปเกมอนไม่ใช่อะไรวะน่ะ <laughs> เฮ้ยอัปเกรดด้วยความอัปเกรดหนึ่งพันบาทได้แพงจังวะ จาก damage สิบโอ้ damage สิบเพิ่มมาสิบสี่ก็อืมได้อยู่ แป๊บ แป๊บเฮ้ย อย่าเพิ่งสังเกตเฮ้ยเวลากินมันอันนี้ด้วยเวลามาโดนมาโดนตด ตนเพื่อนเวลามาโดนตนเพื่อนมัน stun ด้วยเฮ้ยก็ดีนี่มาอุ้ยไก่ตัวไก่ตัวไก่ตัวใหม่ ตัวใหม่ตัวใหม่มาตัวใหม่มาอุ้ย อะไรอ่ะเมื่อกี้ฆ่าได้มันมีไก่ออกมาเหรอ แต่ก็กลายเป็น chicken เค เอฟ ซี หมดละ โอ้รถแรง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  รถแรงรถแรงรถแรงเมื่อกี้ ตีไป ไปไปไป ไม่ได้ใช้อีกติโอ้ย โอ้ไม่ได้ใช้เลยแล้วกูจะได้กูมีกระถางต้นไม้ไหมเขียววะเออไปดูก่อนว่าไม่ได้ดูนานละโอ้เชี่ยต้นไม้กูเต็มเลยจังหวะ แข่งเงินด้วยโอ้โหมีตัวอะไรบ้างเนี่ย นี่ อะไรอะบูทโอ้เฮ้ย โอเคกูใช้ตัวนี้หมดเลยมีโอ้ยตัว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 ที่กูมีทั้งนั้นเลยจังหวะมาอุ้ยอู้มีตัวน้อยมากเลยอะแต่แบบ ซิวๆแล้วเงี้ยเอออะไรเนี่ย คืออะไรใช้ใช้ดวงอาทิตย์ได้ไม่เกิน ห้าร้อยเหรอ เชี่ยเอาดี ใช้ดวงอาทิตย์ได้ไม่เกินห้าร้อย ถ้ามันลดหน่อยได้ไหมใช้ตัวนี้ตายเชี่ยโอ้กูต้องวางตัวที่มันตีกระจายอย่างเช่นตัวนี้ โอเคถ้ากูวางอีกร้อยนึงไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวางแล้วกันอีกตัวนึง เพียง ช่วยตี กลัวแล้วไอ้เหี้ยทำไมตัวน้อยๆโอเค ก็ไหวอยู่ก็ไหวอยู่ไปใช้เลยใช้เลยด้วยกัน ไป เอาตีโหดจัดดูดิ โอ้โหตีโอ้โหโอ้โหดูดิแล้วอยู่นานด้วยอันตีของไอ้สายฟ้าโอ้โห โอ้โอเคโอเคก็ประมาณนึงเดี๋ยวก็นานอยู่อะ ใช้ไปเลยอ่ะ รูปก็มีสองอันโอ้โหจบละแต่เราต้องทำแล้วน่ะ แค่นั้นเรียบร้อยโอ้โหชิวๆนึกว่าด่านยากอะไรนี่ว่าก็ไม่ก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ว่าอืม ใครบอกด่านยากกันไม่มีหรอกอืมโอ้ด่านแบบนี้อีกแล้วไม่เลือกตัวอีกแล้ววิววิวไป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  โอ้ยหมุนกลับวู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 บ วูบวูบวูบ เทียบตัวสายฟ้าไม่ดีจัดดูดิมันตีคู่แบบแปรแปรตัวสองตัว แรงจ้า ใครบอกตัวสายฟ้าไม่แรงครับไม่มี ไม่มี ก็บอกว่าไม่มี บอกว่าไม่มีไงล่ะ <laughs> โอ้ไปไหนตัวตีทะลุไปสายฟ้าก็ตีทะลุไอ้ต้นมะพร้าวก็ตีทะลุไม่เห็นตัวตีทะลุนี่หว่ารอดไหม อย่าบอกว่ารอดนะไม่รอดโอเค เรือตายหายเฮ้ย ดูแต่ตัวเที่ยวมาดิ อะไรครับคุณเล่นตลกกับผมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตลกหรือเปล่า โอเคแต่ตัวเดียวข้างล่างก็แต่ตัวเดียวเหลือข้างบนตัวนึง เหมือนข้างล่างจะ ตายก่อนข้างบนนะอันติไม่ได้ใช้เลยวะ ไอ้ที่มันกินไป เฮ้ยเฮียประมาทไม่ได้นะเฮ้ยแต่แตงโมพี่เต้มา เว้ยอะไรครับเนี่ยแตงโมพี่เต้ สวัสดีครับผมเต้ฟินไฟเยอร์ครับวันนี้ผมจะยิงแตงโมครับเอ้ยอะไรอะไรอะ